จบปัญหาซักผ้ายังไงก็ไม่หอม Tops Review วันนี้ขอเสนอตำนานความหอมที่ต้องบอกให้โลกรู้กับน้ำยาปรับผ้านุ่ม Comfort Beauty Perfume รับรองว่าหอมฟุ้งตลอดวัน สูตร perfume เข้มข้นพิเศษ ใส่นิดเดียวก็หอมจึ้งใจชอบมาก เวลาแต่งตัวไปไหนมาไหนนะ ก็มีแต่คนทักคนถามว่าใช้น้ำหอมแบรนด์อะไรอะคำตอบคือไม่ได้ฉีดจ้า กลิ่นนี้ข้าได้มาจากน้ำยาปรับผ้านุ่มตัวนี้นี่เองเขามี 2 สูตรสุดเข้มข้น กลิ่นแรกเป็นกลิ่นเดซี่แล้วก็ลิลลี่ หอมหวานน่ารักน่าเอ็นดู ส่วนกลิ่นที่ 2 เป็นกลิ่นซากุระและโรสวอเตอร์ กลิ่นนี้หอมหวานชวนฝันดั่งซากุระที่บานสะพรั่งปนความหอมสดชื่นในแบบของโรสวอเตอร์ เขามาในไซส์ใหญ่จุใจ 1,150 มิลลิลิตรหอมยาวนานติดทน 30 วัน แถมหอมอย่างเดียวไม่พอนะเขายังช่วยบำรุงผ้าให้นุ่ม แล้วก็ถนอมสีผ้าให้สดใสเหมือนใหม่อีกด้วยนะ เป็นแบรนด์แรกในไทยเลยนะ ที่น้ำหอมเป็นมิตรต่อโลก ย่อยสลายได้ทางชีวภาพ 90%ทั้งรักโลกและหอมนานแบบนี้ต้องรีบมีติดบ้านแบบด่วนๆ เพื่อนๆ คนไหนสนใจช็อปได้ง่ายๆ ผ่านบริการ Personal Shopper ผู้ช่วยนักช็อปส่วนตัวช็อปแบบรู้ใจช็อปให้เฉพาะคุณ